ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวัน ช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้า สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและดีลเลอร์ ติดต่อมาที่โทร 0990282889 หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมเข้ามาในสวนนะครับ มาเก็บสมุนไพร นี่นะครับ สมุนไพรของเราวันนี้ก็คือ น้ำนมราชสีห์นะครับ วันนี้เราจะมาบอกสูตรสำหรับคนที่นอนไม่หลับนะครับ ตื่นขึ้นมาตอนกลางดึกสะดุ้งตื่นนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมได้หนึ่งต้นแล้วนะครับ คนที่นอนไม่หลับนะครับ อาการเป็นเสมหะคาคอนะครับ เสมหะติดคอ หรือว่าหลอดลมอักเสบต่างๆนะครับ ใช้ตัวนี้เลยนะน้ำนมราชสีห์นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเก็บอีกก่อนนะ ต้นเดียวคงไม่พอนะครับ หาในสวนนี่แหละปลอดภัยดี นะครับ ถ้าไปเก็บตามข้างทางก็เราไม่แน่ใจนะครับ ว่าเจอสารเคมีอะไรบ้าง มาเก็บกันต่อครับ นี่นะครับคุณผู้ชม น้ำนมราชสีห์เราก็ใช้ได้ทั้งแบบสดทั้งแบบแห้งนะครับ สามารถเอามาต้มได้นะครับ ก็แบบสดก็ใช้สักประมาณ 10-20 กรัมนะครับ ต่อน้ำลิตรหนึ่ง แต่วันนี้เรากินเป็นวันแรกเราจะทำแบบไม่เข้มข้นมากนะครับ ใช้สักประมาณ 10 กรัมก็พอ แบบแห้งก็คูณ 2 เข้าไปเลยนะครับ 20-30 กรัม เอามาลองใช้ดู นะครับ ก็เลือกตรงที่มันต้นพอดีเก็บนะครับ ที่มีลูกด้วยได้ก็ดี นี่นะครับคุณผู้ชม สวยงามจริงๆ บางคนจะเข้าใจว่าเป็นวัชพืชนะครับ ไม่ใช่นะ แล้วก็สรรพคุณอื่นๆ ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สรรพคุณของน้ำนมราชสีห์นะครับ ถ้าทางในการแพทย์แผนไทยก็จะช่วยบำรุงน้ำนมของผู้หญิงหลังคลอดบุตรนะครับ แล้วก็ช่วยเป็นอาการแก้ไข้ต่างๆ แก้ฝีนะครับ แก้ สำหรับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับปอดนะครับคุณผู้ชม ไอนอนหลับไม่สบายนะครับ นอนแล้วสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนดึก ไม่ว่าจะจากความกังวลหรือว่าด้วยโรคประจำตัวต่างๆนะครับ หรือคนที่มีเสมหะในลำคอเยอะๆ ต้องดูนะครับ คลิปนี้เอาไปใช้ได้เป็นเทคนิคที่ดีอีกตัวหนึ่งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราใช้น้ำแค่ครึ่งลิตรนะครับ เรากินไม่เยอะก็ เอาไปครึ่งขวดพอนะครับ ครึ่งขวดพอ เพราะสมุนไพรผมก็จะหักออกครึ่งหนึ่งนะครับ โอเค ปิดแก๊สกันเลยนะครับ เราก็ใส่สมุนไพรลงไปนะครับ แบ่งครึ่งเดียว ใช้ครึ่งเดียวพอครับ เพราะว่าเราใช้น้ำแค่ครึ่งลิตรนะครับ ใช้ไม่เยอะครับ ต้องม้วนก่อนนะคุณผู้ชมนะ ทำเป็นชาต้มดื่มได้เลยนะครับ ทำเป็นชาต้มดื่มได้เลย ต้มสักประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แต่ถ้าไฟอ่อนต้ม 20 นาที ต้มไว้เลยนะครับ แล้วก็ดื่มก่อนนอน แล้วก็ดื่มตอนเช้านะครับ เพราะว่าเสมหะจะมาช่วงตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนนะคุณผู้ชมนะ แต่เยอะที่สุดเลยก็คือก่อนนอน ดื่มสักประมาณ 1 แก้วนะครับ แก้วขนาดไหนก็ถ้าเป็นมาตรฐานจริงๆก็ 1 ถ้วยกาแฟนะครับ หรือว่าแก้วโอวัลตินก็ได้ที่เราดื่มชงดื่มโอวัลตินนะครับ ดื่มได้เลย ไฟเราก็ใช้ไม่แรงมากนะครับ ค่อยๆเคี่ยวไป นี่นะครับ หลายคนจะเข้าใจว่ามันเป็นแค่วัชพืชข้างทาง ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลย แล้วก็คนที่เป็นท้องอืดท้องเฟ้อเขาก็ใช้ตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นสูตรยาพื้นบ้านเนาะ แต่ถ้าทางการแพทย์แผนไทยจริงๆก็ให้ใช้ทั้งต้นนะครับ เอามาต้มน้ำดื่มบำรุงผู้หญิงตั้งครรภ์นะครับผม แต่วันนี้สูตรชาชงดื่มนะครับ แก้อาการนอนไม่หลับ หงุดหงิด มีไอ มีเสมหะนะครับ เสมหะติดคอ เวลานอนกลางคืนก็จะสะดุ้งตื่นขึ้นมานะครับ เพราะว่าเสมหะติดคอ แล้วจะทำให้เกิดอาการนอนไม่หลับนะคุณผู้ชมนะ หรือว่าใครนอนกรนหนักๆนะครับ นอนกรนหนักๆ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลย หรือคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหู น้ำในหูไม่เท่ากันนะครับ เวลาเดิน เวลาอาบน้ำ หรือว่าเวลาออกกำลังกายแล้วรู้สึกอาการบ้านหมุนนะครับ อันนั้นคือเกิดจากอาการน้ำในหูไม่เท่ากันครับ ก็ใช้สูตรนี้ได้เลย ใช้ต้นน้ำนมราชสีห์ได้เลยนะครับ แก้อาการน้ำในหูไม่เท่ากัน แก้อาการบ้านหมุนบ่อยๆนะครับ บางคนจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นหน้ามืดวิงเวียนเฉยๆไม่ใช่นะครับ เราต้องเช็คดีๆ บางทีน้ำในหูไม่เท่ากันก็จะทำให้เกิดอาการบ้านหมุนนะครับ แล้วก็อาการต่อเนื่องก็คือนอนไม่หลับ นอนสะดุ้ง ไม่ว่าจะจากความเครียด ไม่ว่าจะจากการทำงานหนัก ไม่ว่าจะจากโรคประจำตัวต่างๆนะครับ หรือบางคนเป็นไข้แล้วมีเสมหะนะ เวลานอนก็เกิดอาการนอนแล้วหยุดหายใจ หรือนอนแล้วเกิดอาการระคายคอนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เลย แก้เสมหะติดคอได้เป็นอย่างดี คุณผู้ชมครับครบ 20 นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครที่มีอาการนอนไม่หลับกรนไอนะครับ เสมหะติดลำคอ หรือว่าใครที่นอนสะดุ้งตอนกลางคืนบ่อยๆนะครับ หรือใครที่มีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันเกิดอาการหน้ามืดบ่อยๆบ้านหมุนบ่อยๆสูตรนี้เอาไปใช้ได้นะครับมาชิมกันเลยครับ กลิ่นหอมมาก ถ้าใช้ไฟอ่อนๆนะครับสักประมาณ 20 นาทีพอไม่ต้อง มากกว่านี้นะครับ 20 นาทีกำลังดีนะครับผมสังเกตดูน้ำนะครับ หอมนะครับไม่ขม โอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับน้ำนมราชสีห์นะครับก็ถ้าใครนะครับเดี๋ยวเอาไปลองใช้ดูก็เหมือนที่ผมบอกเนาะเทคนิคก็คือการเก็บนะครับในสถานที่ที่เราเลือกดีๆไม่ตรงข้างทางมากเกินไปที่สุนัขปัสสาวะใส่หรือว่าคนปัสสาวะใส่นะครับเอาที่ที่สะอาดแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีต่างๆด้วยครับก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไมค์JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ